มาส่งน้ำ
วันนี้แม่น้อยกำลังเดินทาง ไปวัดป่าบ้านค้อ ไปส่งน้ำพระนะคะ กำลังเดินทางค่ะ ออกจากอุดรธานีแล้วค่ะ นี่เดินทางไปวัดป่าบ้านค้อ วัดป่าบ้านค้อเด้อเนาะ
อืม
นี่ดูหนทางสิคะ วันนี้วันสุดท้ายค่ะไปส่งพระ วัดป่าค่ะ เมื่อคืนสังสรรค์กับลูกกับหลานแล้ว ตอนนี้ลูกหลานก็ยังนอนอยู่ในบ้านอยู่นะคะ แม่น้อยออกมา
ลูกหนูหลานหนูเขาบ่ให้อันสังสรรค์จักคนเลยหนีไปเลย
ส่งพระ ลูกสาวบอกว่าแม่พรุ่งนี้จะไปรับเด้อ
พรุ่งนี้ก็หมายถึงวันนี้
ไม่พรุ่งนี้พรุ่งนี้โทรมาบางมื้อเช้านี่แหละนอนอยู่ใน
โอ้ สิรับไปใส่ละคะเนี่ย
นอนอยู่บ่ จักหล่อนแล้ว หล่อนพระญาหล่อนไปกินข้าว
เออ
โทรมาชวนแม่ไปกินข้าวด้วยกันไหม
บอก
ไม่แม่ไม่ไปเธอเธอไปกับญาติเหรอ
เออ
ให้เขาไปกับครอบครัวเขาเถอะเนาะ
แม่น
อืมแม่นี่บ่ซีเรียสในให้ครอบครัวเขาดีแบบจังไดล่ะ ให้เขาไปกับย่าเขาโลดเขาเขาก็สบายใจเนาะ
อืม
ลูกสบายใจอันแม่ก็สบายใจ แม่อยากไปยังไงก็ได้อย่ามาซีเรียสนะแม่เนาะ
โอ้อันสวนสวนนี่สวนสวนน้องในนิรัตนี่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 แปลนเออเติร์ดนี่
อืม โอ้ไหน นี่บ่
เออ
โอ้คือสวยแท้วะ
แปลนเออเติร์ดมันมันมาสั่งเงินหน่อยอยู่นี่
อันนี้ก็โอ้อันนี้บ้านโอ้น่าอยู่เนาะ
เออมันมาสั่งเงินหน่อยอยู่นี่
โอ้ยบางแนวน่าอยู่อ่ะเออ
มันได้เงินสองสามล้านแล้วมันมาเฮ็ดอยู่นี่
โอ้ได้เงินสองสามล้านมาเฮ็ดที่โอ้โห
เออ บัดนี้เขาอัน มาเซาทีมันเฮ็ด
อันนี้ทางไปวัดป่านะคะ
เออเขาเซาทีมันไม่เฮ็ดอัน
โอ้ตี้อืมคุณอ่ะ
ปลูกอ้อยปลูกมัน
อันนี้ทางไปวัดป่าแม่น้อยเดินทางไปวัดป่าค่ะ
ไร่ละพัน ไร่ละพัน มันให้เขาเซา
อืมวัดวัดวัดนี้ดังที่สุดนะคะ
มันก็เอาหัวไม้มันอยู่พี่
วัดป่าบ้านค้อนี่ดังที่สุดค่ะ ที่จังหวัดอุดรธานี
พูดนะเขาเริ่มเปิดมันแล้วโอ
มันเห็นไหม้
ย ลูกค้าบ่ได้ปลูกมันเลย
อืม <coughs> ตามไร่ตามสวน นี่เห็นปะ
บ่ได้ไปเอามัน
อ่าอันนี้ต้นยางเนาะ โอ้
นะ
อืม
ดอกกากะล่องดอกสะแบก
นี่แม่น้อยเดินทางไปส่ง
ดอกกะเลา
อัน
เฮ็ดบ้านน้อยอยู่ผู้เดียวมัน
ป้าหน่อยแนะนำให้อัน เมื่อคืนนี่อัน ไออัดคลิปเนาะเว้ากับ เอฟ ซี ไปเว้าไปบอก หลานหลานชายอ่าอันนี้ก็อาจารย์เนาะคนนี้ก็เป็นอาจารย์สนอกว่า
อืม
หลานชายคนเล็กก็อาจารย์สนอก
อืม
อ่าบัดนี้ อัน มันก็อาจารย์สามคนเนาะหนูเทียนน้องบุกน้องแบงค์นะ
อืม
บัดนี้มาถึงลูกชายเจ้าของ ผมก็อาจารย์ครับสัน <laughs> มันบอกอาจารย์ยังเนาะ
อาจารย์ศักดิ์
บอมันบอกว่าอย่างนั้นมันป้าน้อยก็จำไม่ได้เนาะ ผมก็อาจารย์ครับสัน จักมันว่าอาจารย์หยังก็ลืมมานะเมื่อคืนนี้แต่อยากหัวหัว
เออ
ป้าน้อยก็หัวว่าสัน ก็เลยบอกว่ามึงอย่าเมาเด้อป้าน้อยก็ว่าสิ มันมันเป็นคนเฮ็ดกับเขาเดี๋ยวเมื่อคืนนี้
เออ
เออมันมัก
โอ้มันขาอัน บ่ดีมันก็เฮ็ดได้เสย
เอ้ยมันมันตำน้ำจิ้มอาจารย์
เออ
ใส่ขิงใส่ โอ้มันตำน้ำจิ้มมันกุ้งน้ำจิ้มมัน
เออ
อร่อยแล้วก็มันได้กับข้าวแซ่บหมอนี่สร้างเป็น
เออ
ไอ้แบงค์บอกโอ้พี่บอยทำกับข้าวเก่งเนาะสันวะ
อืม
มันอร่อยเนาะมันยืนเฮ็ดนั่นขาขาอันนั่นล่ะบางทีก็เก้าอี้มานั่งเฮ็ดนะ
อืม อืม เออ
แม่พอสนให้มันเฮ็ดโดนเนาะ
อืม
เฮ็ดเสร็จแล้วค่อยเอิ้นแม่มากินเออ
หากินอย่างเดียว เออ
อัน ไอ้ใส่หมูอ่อนๆนะเขาก็มาย่างมันบ่
เออ
แล้วก็ย่างกุ้งย่างหมูผสมมันอื้อแซ่บมึงวะ
เออ
ป้าน้อยกินก็เข่ามื้อคืนยังกินอีกตอนดึกจังมื้อเช้านี่มากินอีก น้ำจิ้มมันอร่อยยังยังอยู่ได้นะ
ส่วนนั้นปล่อยให้แม่นั่งเสยอยู่
หมู หมูก็ยังเป็นจานกุ้งซื้อมาสามโล กินจน ห่วย บ่เบิดแล้วเนาะได้แช่ตู้เย็นไว้ยามเช้าก็มาต้มยำมา หนึ่งไว้ให้เขาอีก
เป็นหนูซื้อมาแต่ไสเนาะอันหมึกกับกล้วยเออหมึกกับอันกุ้งนั่นแหละ
อืม อุ้ยดอกคุณสวยจังเลยเห็นไหมเห็นไหม นี่ทางไปวัด
ปลาบ้านเคราะห์
ป่าบ้านคอค่ะ
ถ่ายเอาป้ายมันหน่อยป้า
นี่ถ่ายแล้วค่ะนี่ นี่วัดป่าบ้านคอ
ดอกอันลีลาวดี สีไตรรัตน์ที่จริงเนาะ
อืม
ดอกลีลาวดีสีไตรรัตน์นี่เนาะ
อืม
<laughs> บอกไป งาม โอ้ยบักม่วงสำปัน
วัดป่าบ้านคอ โอ้บ้าน โมเดิร์นคนสร้างหลายเนาะบ้านชงโมเดิร์นเมืองโมเดิร์น
อืม เขาก็นิยมกันแบบนี้นะ
เออ นี่มาวัดป่าบ้านคอเด้อค่ะเด้
มันสร้างง่ายโมเดิร์นนะมันสร้างง่ายมันบ่ต้องไปหักมุมหัก
อ อืม อืม
นั่นยาก
ที เอฟ ซี อันเชฟยันเราเฮ็ดให้อันหลานเราอยู่อัน
อืม
อยู่ทางอัน กาฬสินธุ์ก็งามงามเด้เราบ่เฮ็ดเบิดหลายเด้เจ็ดแปดแสนตั้งงาม
อืม ผู้ใดไปอยู่ในป่า
แต่เพิ่น
บ่มาอยู่นี่
เพิ่นจะมาปีละเที่ยนะเพิ่นอยู่อเมริกาสี่สิบห้าสิบปีเพิ่นมีบ้านอยู่พุ่นแล้วหั่นนะ
อืม เออ
เพิ่นสร้างไว้ให้หลานนี่ทางไปวัดป่าโอ้ยสวย
นี่ถึกรางวัลที่หนึ่งสิมาอยู่วัดนี่แหละนี่
วัดป่าเนี่ย
<laughs>
โอ้ถึงวันที่หนึ่งจะมาอยู่วัดป่าบ้านค้อเนี่ย
เออ
แม่นบ่
แม่น
นี่มีป้ายวัดป่าบ้านค้อมีป้ายค่ะ
สิมาอยู่
โอเคแม่น้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะกดไลค์กดแชร์แม่น้อยด้วยค่ะ